ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 66 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการให้อภัย ในหัวข้อ การให้อภัยตนเอง คือการเยียวยาจิตใจ กรกฎาคมเป็นเดือนแห่งการให้อภัย ดังคำกล่าวที่ว่า ชีวิตคนเรามีเรื่องไม่สมความปรารถนามากถึง80% ถึง 90% แต่ที่ว่าไม่สมความปรารถนานี้ อันที่จริงไม่เกี่ยวข้องกับผู้อื่น แต่เป็นเพียงเรื่องที่เราคิดไม่ตกเท่านั้นเอง อันที่จริงไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม ล้วนไม่อาจขัดขวางเราได้ สิ่งที่ขัดขวางเราได้แท้จริง คือการยอมรับและความเข้าใจของเราเอง ดังนั้น หากชีวิตเรามีสิ่งที่ไม่สมความปรารถนา ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม ขอเพียงเปลี่ยนแปลงความเข้าใจและการยอมรับ เมื่อเปลี่ยนได้แล้ว ความรู้สึกจึงเปลี่ยนตาม กรกฎาคม คือเดือนแห่งการให้อภัย ทุกคนล้วนมีช่วงเวลาที่หมดเรี่ยวแรง นี่คือเรื่องปกติมาก โปรดให้อภัยตนเองเถิด นี่คือการเยียวยาจิตใจ การให้อภัยสามารถให้ชีวิตเติบใหญ่ขึ้นท่ามกลางจิตใจที่กว้างขวาง โดยใช้การให้อภัยเป็นเรือ ทุกคนล้วนเป็นผู้ช่วยเหลือตนเองให้ข้ามฝั่งได้ กรกฎาคมคือเดือนแห่งการให้อภัย ในโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ มีเรื่องประหลาดทุกรูปแบบ แม้จะทำดีเพียงใดก็ยังมีคนไม่ยอมรับ แม้จะไม่ยื้อแย่งเพียงใด ก็ยังมีเรื่องยุ่งยากมาหาเราได้ เช่นนี้จะทำอย่างไรดี จงให้อภัยเถิด ความโกรธมีแต่จะทำร้ายตนเอง ส่วนการให้อภัยกลับสามารถให้ชีวิตมีพื้นที่เพิ่มขึ้น ในการเจริญเติบโตต่อไปได้ อย่าใส่ใจการถูกเขาวิจารณ์ บนโลกนี้ไม่มีใครไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ปากของผู้อื่นเราไม่อาจควบคุมได้ แต่เราสามารถใช้ดวงจิตแห่งการให้อภัย ไปมองความสับสนวุ่นวายทุกเรื่องได้ เมื่อการให้อภัยมาถึง ความเย็นสบายจะสยบความกระสับกระส่าย ปัญหาจะแปรเปลี่ยนเป็นโอกาส ทันทีที่จิตภายในเติบโตขึ้น เราจะสำนึกบุญคุณศัตรูจากใจจริง ดังนั้น ในชีวิตคนเราต้องให้อภัยศัตรู เช่นนี้ ศัตรูที่ว่านี้จึงสามารถกลายเป็นผู้มีพระคุณของชีวิตเรา การให้อภัยทำให้จิตคนเราสงบ เมื่อจิตสงบ จึงสัมผัสถึงความปรองดองในส่วนลึกของจิตวิญญาณ ปลดปล่อยความรักและปิติที่ไร้เหตุผล ท่ามกลางชีวิตสัญจรของคนเราต่างต้องมีมรสุม หากเราไม่ได้เรียนรู้การให้อภัยจะดำเนินชีวิตอย่างยากลำบาก เพราะการให้อภัยเปรียบเสมือนร่มคันหนึ่งที่สามารถช่วยปกป้องเราให้เดินไปข้างหน้าได้ท่ามกลางสายฝน บัดนี้ขอให้เราเข้าสู่การอธิษฐานในเดือนแห่งการให้อภัย ให้ฉันมองเห็น ได้ยิน รู้สึกได้และรู้ว่า บนท้องฟ้ามีทั้งเมฆหมอกและแสงสว่าง ท้องทะเลมีทั้งเสียงคลื่นโหมซัดสาดและความสงบ สิ่งเหล่านี้ล้วนสามารถให้อภัยตนเองได้ด้วยดวงจิตที่สงบ ให้อภัยความเปลี่ยนแปลงร้อยแปดพันเก้าที่เกิดขึ้น ให้อภัยมูลเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ ดังนั้นจึงไม่ทุกข์ทรมาน เหตุใดชีวิตคนเราจึงทุกข์ทรมานมากเช่นนี้ เพราะไม่ยอมให้อภัย อันที่จริงการให้อภัยคือการยอมรับ เรื่องราวในโลกก็เป็นเช่นนี้ เมื่อยอมรับได้แล้วจึงสิ้นสุดลง เมื่อต่อต้านกลับจะต้องวนเวียนซ้ำอีกครั้ง ดังนั้นการให้อภัยไม่ใช่การปลดปล่อยผู้อื่น แต่เป็นการช่วยไถ่ชีวิตตนเอง ฉันรู้ว่าในโลกนี้คนที่อยากทำร้ายเรามีไม่มาก ผู้ที่เป็นภัยต่อชีวิตเราได้จริงยิ่งน้อยกว่าอีก แต่คนจำนวนมากกลับรู้สึกถูกทำร้ายอยู่ตลอดเวลา ในเวลานั้นสิ่งที่ทำร้ายเราได้ลึกที่สุดคืออะไรเล่า คือความแค้นในจิตใจเราที่ไม่อาจสลายได้นั่นเอง ทันทีที่มีความแค้นเช่นนี้ ทั้งตัวเราเองและผู้คนรอบข้าง ล้วนไม่อาจหลบพ้นได้ เมื่อมีความแค้นเช่นนี้ สติปัญญา โชคดีและความผาสุกทั้งหลาย ล้วนถูกขับไล่ให้กระจัดกระจาย ชีวิตคนเราจึงนับวันยิ่งทุกข์ทรมาน อันที่จริง ชีวิตเราไม่จำเป็นต้องได้รับความทุกข์ทรมานทั้งหลายเลย โดยใช้การให้อภัยปลดปล่อยตนเองเถิด เมื่อให้อภัยตนเอง จึงให้อภัยการดำเนินชีวิตด้วย จากนั้นจึงบรรลุการปรับความเข้าใจกับโลกทั้งใบที่ให้กำเนิดและหล่อเลี้ยงตัวเราได้ จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 3 กรกฎาคม 2566 เผยแพร่วันที่ 1975